สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ของท่านกับ IT Review App Channel ครับ กับผมโค้ชตี IT Review App ครับ วันนี้ผมยังคงมีเทคนิคดีๆด้าน ICT มาฝากท่านอีกเป็นประจำเช่นเคย ซึ่งเทคนิคที่ผมจะนำฝากท่านในวันนี้นั่นก็คือการนำข้อมูลจาก Microsoft Office PowerPoint นะครับเข้าสู่แอปพลิเคชันของตัว Google App นั่นคือ Google Slide นะครับ ซึ่งมีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปปฏิบัติไปพร้อมกันครับ ผมมีตัวอย่างไฟล์ PowerPoint ที่ผมได้เตรียมมาให้ท่านได้ดูในตรงนี้มีประมาณอยู่ 6 สไลด์นะครับ สไลด์ที่ 1 สไลด์ที่ 2 สไลด์ที่ 3 สไลด์ที่ 4 สไลด์ที่ 5 และสไลด์ที่ 6 นะครับ กรณีที่ผมมีสไลด์ในตัวโปรแกรม PowerPoint แบบนี้อยู่แล้วเนี่ย ผมจะนำขึ้นสู่ตัว Google Slide ได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปปฏิบัติในขั้นตอนนี้ไปพร้อมกันครับ ผมกลับมาที่ตัว Google Slide นะครับ นี่ผมทำการเปิด Google Slide ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะได้สไลด์เปล่าๆขึ้นมา 1 สไลด์แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะนำข้อมูลที่เป็น PowerPoint ตัวนี้ขึ้นมาใน Google Slide ได้อย่างไรนะครับ ผมก็คลิกไปที่เมนูไฟล์นะครับ หลังจากนั้นผมก็เลื่อนมาที่คำว่านำเข้าสไลด์ ท่านกดที่นำเข้าสไลด์1ครั้ง ระบบก็จะให้เรานะครับ มันจะมี 2 แถบตรงนี้นะครับ นั่นคืองานนำเสนอและก็อัปโหลด ให้ท่านเลื่อนเมาส์มาที่อัปโหลด กรณีที่เรายังไม่ทำการอัปโหลดขึ้นไปในระบบนะครับ ผมก็คลิกที่อัปโหลด เสร็จแล้วระบบจะบอกว่าให้ท่านลากไฟล์มาวางที่นี่ หรือท่านจะคลิกเลือกจากอุปกรณ์นะครับ ในขั้นตอนนี้ผมขออนุญาตทำขั้นตอน basic นั่นคือเลือกไฟล์จากอุปกรณ์แล้วกันนะครับ ผมคลิก1ครั้งลงไปที่ปุ่มเลือกไฟล์จากอุปกรณ์นะครับ ผมก็คลิกเลือกไปยังตำแหน่งที่ผมได้เตรียม นะครับข้อมูลไว้นั่นคือไฟล์นี้นะครับ ตัวอย่าง PowerPoint ผมดับเบิลคลิกเข้าไป1ครั้งที่ไฟล์ ผมเจอไฟล์ PowerPoint ที่ผมได้เปิดให้ทุกท่านได้ดูเมื่อสักครู่นี้ ผมคลิกเลือก1ครั้งที่ตัวอย่างไฟล์ PowerPoint นะครับ เสร็จแล้วผมก็คลิกที่ปุ่ม Open จุดนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งระบบกำลังทำการอัปโหลดไฟล์ PowerPoint ขึ้นไปยังตัว Google Slide นะครับ เมื่อได้ครบเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้สไลด์ครบ 6 สไลด์ตามที่เราได้เปิดให้ท่านดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ คราวนี้เลื่อนมาดูด้านบนนิดนึง ระบบจะบอกว่าเลือกสไลด์นะครับ ท่านจะเลือกจากทั้งหมดนะครับ หรือไม่มีนะครับ คราวนี้ผมจะเลือกจากสไลด์ทั้งหมดที่ผมมีนั่นคือ 6 สไลด์ ผมคลิกที่ปุ่มทั้งหมด จุดนี้นะครับ ในส่วนต่อไปเราจะเปลี่ยนธีมหรือไม่นะครับ ในที่นี้ผมก็ใช้ธีมแบบดั้งเดิมนะครับ โดยการติ๊กเลือกถูกตรงนี้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้ก็จะบอกว่าเลือกทั้ง 6 สไลด์ ระบบจะบอก เพราะว่าเราเลือกทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมี 6 สไลด์นะครับ ท่านจะยกเลิกหรือนำเข้าสไลด์ ในที่นี้ผมขออนุญาตคลิกที่ปุ่มนำเข้าสไลด์นะครับ กด 1 ครั้งที่นำเข้าสไลด์ รอสักครู่หนึ่งระบบจะนำสไลด์จากตัว PowerPoint เข้าสู่ตัว Google Slide เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็จะได้นะครับ สังเกตว่าในสไลด์แรกจะเป็นสไลด์เปล่าๆนะครับ ซึ่งเราต้องทำการลบออกโดยการคลิก1ครั้งนะครับ คลิกที่คำว่าลบก็ได้นะครับ หรือท่านจะกดที่ปุ่ม delete ก็ได้นะครับ1ครั้งปุ๊บเรียบร้อย เราก็จะได้สไลด์จุดนี้นะครับ ครบ 6 สไลด์เหมือนกันกับที่เราใช้ในตัวโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint นะครับ คราวนี้ท่านก็สามารถที่จะนะครับดูตัวอย่างสไลด์โดยการกดปุ่มนี้นะครับ1ครั้งนี้ก็ได้นะครับ คลิกสไลด์ต่างๆ ตามที่เราได้เตรียมนำเสนอไว้แบบนี้นะครับนะจะคลิกจากสไลด์จุดนี้ก็ได้นะครับนะหรือย้อนกลับมา หรือต้องการยกเลิกก็คลิกออกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ1ครั้งนี้ก็จะกลับมาที่หน้าจอออกแบบเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ท่านจะนำไปใช้ประโยชน์ต่อท่านก็คลิกที่ปุ่มแชร์นะครับ ก็จะขึ้นมาปุ่มแบบนี้ให้เราเห็น ท่านต้องการให้คนอื่น นะครับทำการเป็นเจ้าของร่วมกันกับคุณหรือไม่นะครับ ถ้าท่านไม่ต้องการก็ไม่ต้องพิมพ์อีเมลของคนที่ท่านต้องการลงไปตรงนี้นะครับ รับลิงก์ท่านก็มาคลิกที่เปลี่ยนนะครับ นี่จุดนี้นะครับ เมื่อคลิกที่เปลี่ยนปุ๊บก็จะมีอยู่2สิทธิ์ให้เราเลือกคือเราจะคลิกที่จำกัด หรือจะทุกคนที่มีลิงก์นะครับ ผมก็เลือกทุกคนที่มีลิงก์จุดนี้นะครับ คราวนี้เลื่อนมาดูฝั่งทางด้านขวาอีกจุดหนึ่งนะครับ เราคลิกปุ่มนี้จะมี3สิทธิ์ให้เราได้เลือกคือผู้มีลิงก์นี้สามารถอ่านได้อย่างเดียว หรือแสดงความคิดเห็นได้ด้วย หรือจะเป็น editor นั่นคือสามารถแก้ไขไฟล์งานของเราได้ด้วย ผมก็คลิกเป็นแค่ผู้มีสิทธิ์อ่านได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็คลิกที่เสร็จสิ้นจุดนี้นะครับ นี่ หรือจะคลิกที่คัดลอกเพื่อนำลิงก์ดังกล่าวไปลงใน Classroom หรือแชร์ใน Facebook ในกลุ่ม LINE หรือแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่จะส่งให้ผู้ใช้งานต่อไปนำไปใช้ประโยชน์ครับ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถที่จะได้ รูปแบบวิธีการง่าย ๆนะครับ ซึ่งมีเทคนิคเหล่านี้มีมานานแล้วนะครับ แต่ผมนำมานำเสนอใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ในการเทคนิคจากตัวโปรแกรม PowerPoint นะครับที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาสู่ตัวโปรแกรม Google Slide นะครับ ซึ่งเราจะสามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ทางลักษณะออนไลน์ให้กับผู้ที่เราต้องการนำเสนอข้อมูลจุดนี้ได้อย่างง่ายดาย ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับ หลาย ๆ ท่าน ที่ต้องการเอาเทคนิคนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไร อย่าลืมกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์หรือปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามผลงานของเราในส่วนต่อไป พร้อมกับเป็นกำลังใจให้เราในการพัฒนาคลิปดีๆในการนำเสนอข้อมูลท่านในส่วนต่อไป สำหรับวันนี้ลาท่านไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ